เราอยู่หลังเขาดีกว่าเชดโด ZX10 เชี่ย AGV พิต้า เฮ้ย นี่กูเป็นสุดแล้วเนี่ย ทำไมมึงแรงจังวะ ขาด150ประหยัดจริง แต่ก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน โอเคเอาเลยครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ เราก็มาอยู่กับ CBR 500 กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เจอ S1000 ไปหนึ่งคลิปถ้วนนะฮะแหมเจอคลิปเดียวก็พอนะ มันจะมันเกินไปนะจ๊ะ นะครับวันนี้ผมจะทำคลิปที่เฮ้ย R15 ราคาดี R15 CBR 150 คาร์150อะเอาง่ายๆราคาดีเป็นยังไงบ้าง คือเกริ่นก่อนเลยนะครับ คลาส150เนี่ย จะเป็นคลาสที่ผมไม่แนะนำมากที่สุด นะครับไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นหรืออะไรก็ตามนะครับยกเว้นซะว่าคุณจะไม่มี basic ไม่มีพื้นฐานของการขับมอเตอร์ไซค์เลยแม้กระทั่งเวฟคลิกหรือว่าอะไรต่างๆนานา นะครับแม้กระทั่งขี่จักรยานก็ไม่เป็นโอเคอันเนี้ยเริ่มจาก150ได้นะครับ แต่ถ้าคุณขับเวฟอยู่แล้ว ขับคลิกอยู่แล้ว คลาส150เนี่ยความแรงนะครับแล้วก็ความสะใจความสนุก นะครับมันจะ ไม่ต่างเท่าไหร่มันจะให้ feel เดิมๆ feel เหมือนเดิมเลยนะครับมันจะให้ feel เดิมเลย นะครับต่างอย่างเดียวคือแค่ทรง นะครับ ถามว่าดูแล ถูกกว่าไหมลดราคาถูกกว่าไหมอันนี้ผมเทียบกับ rate มือหนึ่งนะ ถ้า R15 มือหนึ่ง นะครับตอนผมดูน่าจะประมาณ 99,000 ป่ะถ้าผมจะไม่ผิด 99,000 ตีไป100,000พอดีนะครับ100,000พอดี CBR 150 R15 จะ rate อยู่ราคานี้ นะครับคุณสามารถซื้อรถรุ่นไหนได้บ้าง นะครับคือถ้าเงินน่ะ มันมี100,000อะ ทำไม150ผมถึงไม่แนะนำ นะครับ ข้อที่1นะครับถ้าคุณมีพื้นฐานอยู่แล้ว ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ หรือว่าจักรยานนะครับผมแนะนำว่าดูหลายๆรุ่นดูหลายๆคลาสดูหลายๆคันนะครับ อย่าดู150เป็นหลักนะครับเพราะว่าอะไรผมมีสิทธิ์พูด นะครับเพราะว่าผม ขับ CBR 150 มาก่อนนะครับผมรู้ว่าผมทำผิดพลาดไปนั่นเองนะครับ นะ คือมันคือข้อผิดพลาดที่เราแม่งไม่ได้คำนึงถึงณตอนนั้นนะครับ ความแรงแทบไม่ต่างนะครับกับเวฟ เลยนะครับกับรถทั่วไปแทบไม่ต่างเลยแต่คุณจ่ายในราคาคูณ2มันไม่คุ้มตั้งแต่แก๊กแรกแล้วตั้งแต่ราคามือหนึ่งแล้วนะครับมันไม่ต่าง นะครับอาจจะแบบซื้อเรื่อง Assist Slipper Clutch นู่นนี่นั่นมานะครับแล้วก็ความเป็น Big Bike นะครับแต่ผมบอกงี้ สมมุติว่าคุณกำเงินมา 100,000 บาท นะครับคุณซื้อรถรุ่นไหนได้บ้างที่ไม่ใช่150นะครับ ที่เห็นก็ ER6N นะครับคลาส650ซึ่งอันนั้นอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเพราะว่ารถก็ค่อนข้างหนักแล้วค่อนข้างแรง นะครับคลาส650อ่ะ แล้วถ้าต่ำกว่า650จะเป็นรุ่นไหนล่ะ ก็ R3 ไงครับ R3 ยังมี R3 เนี่ยแรงนะครับทนทานดีเลยนะครับเป็นราคามือ2นะครับ Ninja 400นะครับก็ยังหา rate ประมาณแสนได้นะครับแต่ถ้าอยากได้ rate พอๆกับ CBR 150 มือ2 R15 มือ2นะครับคุณก็ ดู Ninja 300นะครับ rate ราคาอยู่ 5-6 หมื่น ประมาณนี้ นะครับ MT-07 ราคา ต่ำกว่าแสนหาได้ไหมได้ครับได้ MT-07 ก็หาได้ CBR 650 F อาจจะเกินแสนมันนิดนึง นะครับต่ำกว่าแสนน่าจะน้อยมากแต่ถ้าเป็น CB 650F อันเนี้ยจะต่ำกว่าแสนเยอะ มีการหันมามองด้วยนะ คลาส150อะที่ผมไม่แนะนำหลักๆเลยนะคือมันเบื่อเร็วมันเบื่อเร็วมาก นะครับอุ้ยด่านเริ่มตั้งแล้วเหรอ มันเบื่อเร็วมากๆย้ำมากๆนะครับ คือคุณขับอะคือถ้าคุณในกรณีที่คุณแม่งไม่เคยขับ มอเตอร์ไซค์มาก่อนอะ การขึ้น120ครั้งแรกอะ มันจะตื่นเต้นเว้ย แต่พอคุณขึ้นบ่อยๆแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วอะคือมันตันแล้วอะ แต่คันอื่นแม่งยังไปได้อยู่อะ แบบแม้กระทั่งเวฟมันก็ยังไปได้อยู่ คือถ้าเวฟอะไรอ่ะก็ถูกแหละที่เวฟทำมันก็ไปได้ถ้ารถเราทำมันก็ไปได้ คือคุณออกเส้นต่างจังหวัดอะ ยืนพื้นคุณอะถ้าเอาแบบ เย็ดแม่มาจากไหนวะน่ะ อยู่ดีก็โผล่มาเงี้ยว แต่ดีไม่ได้ขับเร็วเท่าไหร่ คือมันเบื่อเร็ว คุณออกต่างจังหวัดเส้นต่างจังหวัดอย่างเงี้ยของคุณแม่งรอบตัดแล้ว120แต่คนอื่นแม่งแบบ รอบเดินเบาอ่ะ นึกออกปะ คุณเจอบิ๊กไบค์คันอื่นแม่งรอบเดินเบามันจะหงุดหงิดแบบไอ้เชี่ยทำไมกูดันไม่ได้เลยวะคืออย่างน้อยคลาส300นะครับเป็นอย่างต่ำแล้วกันนะผมอยากแนะนำว่าคลาส300เป็นอย่างต่ำนะ นี่ไง เราอยู่หลังเขาดีกว่าเชียโด ZX10 รถมันเตี้ยกว่ารถผมอีกอะ เชี่ย AGV Pista หมวก AGV Pista ว่ะเชี่ยหมวกใบหนึ่งก็แม่งก็40,000แล้วอะ ผมยังใส่โชเอะ 20,000 กว่าอยู่เลยอะ เย้เลย โอ้ยไปแล้ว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  เฮ้ยหมอบเอาเรื่องแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย นี่กูเป็นสุดแล้วเนี่ย ทำไมมึงแรงจังวะ เฮ้ย07มันแรงไปเปล่า ไอ้เหี้ย07มันแรงไป ห่างกับกู200 ซีซีกันแม่ ทิ้งเป็นฝุ่นเลย โอ้ มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ07เนี่ย เย็ดแม่ โหลืมไปเลยว่าจะพูดว่าอะไรอ่ะ คือเนี่ยเราจะบิดแซงคันเนี้ยเราไม่ได้อยากขับเกิน120แต่แรงบิดอ่ะ มันมีถึงมันสามารถ แซงคันนู้นคันนี้ได้ นะครับ แบบเราออกเส้นต่างจังหวัดเล่นสวนเลนกันเนี่ย นะครับคันข้างหน้าก็อาจจะขับอยู่110แต่เราไม่อยากไป120อ่ะแต่เราแซงแม่งไม่ได้เพราะเราเปิดคันเร่งแล้วมันอืดอ่ะมันตามไม่ได้มันไปไม่ได้นะครับ มันค่อนข้างน่าหงุดหงิดพอสมควรไม่พอสมควรอะ หงุดหงิดมากเลยแหละ นะครับจากประสบการณ์ที่ผมขับ CBR 150 นะผมขับได้แป๊บเดียวเองประมาณ 2-3 เดือนก็ รู้สึกว่า ไอ้เหี้ยแม่งไม่พอละ150เหมาะกับหนึ่ง สายประหยัดจริงๆสายประหยัด นะครับ ถามว่าน้ำมันกินต่างกันไหมก็ต่างกันไม่มากค่าดูแลรักษาต่างกันไหมก็ต่างกันไม่มากแต่มันต่างนะครับเพราะฉะนั้นค่ายงค่ายางค่าดูแลรักษาอะไรเบื้องต้น แต่ถ้าให้ผมแนะนำเป็น300ขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันมีรอบปลายมันมีความเร็วปลายที่ ต่อให้เราไม่ใช้ ก็ไม่เสียหาย รถจะกินน้ำมันหรือไม่กินน้ำมันส่วนมากมันก็อยู่ที่มือ นะครับส่วนมากมันอยู่ที่มือจริงๆมือหนักหน่อยก็กินเยอะ นะครับต่อให้คุณจะขับ150แต่คุณมือหนัก นะครับซึ่งถ้าเราขับ150เราจะใช้งานรอบเครื่องที่ค่อนข้างสูงนะครับ ยืนพื้น120เนี่ย รอบเครื่องเนี่ยจะอยู่ 8,000 หมื่นรอบแล้ว นะครับแล้วแต่รถแล้วแต่รุ่น จะอยู่ประมาณ 8,000 9,000 รอบแล้ว นะครับ แต่อย่าง CBR 500 นะครับยืนพื้น120รอบเครื่องอยู่ประมาณ 4,000 นะครับคือถนอมจัดเลยอ่ะ คือเครื่องแม่งแทบไม่ได้ทำงานอ่ะ นะครับ อันนี้ตะกี้คือสมมุตินะ เปรียบเทียบให้ฟัง รอบปลายความเร็วส่วนปลายของรถที่ซีซีสูงกว่า มันมีให้ใช้นะครับ ต่อให้จะไม่ใช้ มันไม่ได้จำเป็นต้องใช้เว้ย คือ rate ราคาเดียวกัน R3 ซื้อมารอบ เนื้อออกปะรอบตัดมันได้180 190เผลอๆขึ้น200ด้วยซ้ำ นะครับ ถ้าทำมาดีๆนะครับ คือ มันต่างจาก150อ่ะ คือคุณเห็นเลข CC มันก็ต่างกัน2เท่าแล้ว แนะนำว่าคิดดีๆ เวทดูดีๆว่า คุณไหวคันไหน คลาส150ประหยัดจริง แต่ก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าตัวเอง จะชอบไหม หรือว่าจะไหวไหม ผมแนะนำเก็บเงินสดซื้อ <coughs> คลาส150มาลองขับดูก่อน แนะนำอย่าผ่อน อย่าผูกมัด นะครับ กับ150อย่าผูกมัดเด็ดขาด นะครับ เพราะวันที่มันเบื่อ มันไม่เอาจริงๆ มันไม่เอาจริงๆนะ150อ่ะ วันที่มันเบื่อ150มันไม่เอาจริงๆคลาสอื่น มันยังไม่มีวี่แววที่จะอยู่ หรือว่าใช้รอบตัด ใช้รอบปลายมันมาก นะครับ อย่างคันเนี้ยขับอยู่บนท้องถนนน่ะ103 104ยังยากเลย นะครับ มันไม่ได้ใช้หรอกรอบปลายอ่ะนานๆจะได้ใช้ทีถนนไม่ลงจริงรอบปลายไม่ได้แตะ แต่ว่าถ้าคุณขับคลาส150เนี่ย ขับบนถนนเนี่ยรอบปลายคุณได้ใช้แทบทุกวันแน่นอน นะครับ รอบปลายเนี่ยได้เห็นแน่ บ่อยแน่นอน ผมบอกเลย คุณลองซื้อมาขับก่อน เบื่อแล้วขาย นะครับ เจ็บไม่มากเอาเงินที่ขายนั่นแหละ นะครับ ไปดาวรถที่ซีซีเยอะกว่าหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้เป็นแท็กติกที่ผมแนะนำผมไม่แนะนำให้ดาวหรือผ่อน คลาส150เท่าไหร่ รถ50,000อ่ะ ใหม่แม่งเท่าไหร่อะไหล่มันเท่าไหร่ นะครับ ค่า service มันเท่าไหร่ <coughs> อันนี้ ผมแนะนำให้คิดดูดีๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหรือไม่ชอบ อันนี้คือเหมาะสำหรับคลิปนี้ คือผมทำมาให้คนที่เริ่มต้นขับบิ๊กไบค์หรือเริ่มต้นอยากจะขับรถ อยากจะขับบิ๊กไบค์สักคันหนึ่งอะไรประมาณนี้ จบคลิปนี้เนี่ย ผมก็อยากจะบอกไว้ว่า150ไม่ใช่รถไม่ดี นะครับ แค่มันไม่ตอบโจทย์กับผม แล้วก็กับคนที่ชอบความเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบความเร็ว อยู่ห่างกับมันไว้ เพราะว่ามันไม่มีทางตอบโจทย์คุณได้หรอกครับ